สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin เนาะ ต้นเดือนใหม่ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆมานะสิ วันนี้วันที่หนึ่งเนาะทุกคน ก็จะมีสัตว์แดง Limited นะครับ มาทุกตัวเลยนะ ตั้งแต่แบบเปิด เปิดเกมมาเลยนะครับ ก็มีแวมไพร์เนาะ มีฮูกขาวฮูกดำ มีกระต่าย มีวัว แล้วก็มีวาคิลี่บีนะครับ วันนี้ แหม เราก็ได้ทำการจัดมาแล้วครับทุกคน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ใบ ผมจะมาหา นกฮูกดำแล้วกัน เพราะผมยังไม่มีนกฮูกดำเนาะ ผมจะให้ดู มันใช้สำหรับ พี วี พี ดีมากเลยนะทุกคน นกฮูกดำอะ แล้วมันก็สวยมากด้วย อันนี้คือแบบร่างขั้นศูนย์เนาะทุกคนเนาะ tier ศูนย์ นี่ tier สาม นี่ tier แปด tier แปดอย่างสวยเลยอะคนดู นี่ tier สิบ tier สิบสวยทุกตัวอยู่แล้ว ก็คือเราหวังแค่ให้ได้หนึ่งตัว หวังให้ได้หนึ่งตัวแล้วเราก็จะพอที่จะมีแต้มแรกอีกหนึ่งตัวเนาะ ก็จะเป็นขั้นหนึ่ง เราเอาแค่ขั้นหนึ่งพอ วันนี้ผมจัดการมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ใบ เรากดไปเลยหนึ่งที อื้อหือ ลูนาติกทุกคน ไม่เป็นไรครับ ไปทีละห้าเลยแล้วกัน เพื่อ ให้ไม่เป็นการเสียเวลากดทีละห้าใบเลยแล้วกันนะครับ โป๊ะ ที่เผลอไงเมื่อกี้ แม่ มันไม่เผลอกับเราเลยเก็บ กดอีกที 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 โอ้โห เศษกวาง กดอีกที กดอีกที ตัวอะไรมา เอ้า ทุกคน ไม่ติดการันตีนะครับ ไม่ติดการันตีได้หูขาว แต่เราไม่อยากได้ โอ้โห มีอลิสด้วยทุกคน อลิส โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น แต่ผมอยากได้ฮูกดำเนาะ ฮูกขาวผมไม่ต้องการนะ เพราะผมมีแล้ว ป้า เวรกรรมเลยอย่างนี้ อืม อลิสอีกแล้วทุกคน กดไปอีกห้าที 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 เอ้า ทุกคน ไม่ติดการันตีนะครับ โอ้โห วันนี้ของผมจริงๆทุกคน เอาเรื่องไหมล่ะ สุดยอด มาแล้วหนึ่งตัวทุกคน ได้มาสองตัวแล้วครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ใบ แล้วเปิดไปแค่ หกสิบเอ็ด ใบ เราได้มาสองตัวนะทุกคน สบายเลยครับ อย่างนี้ แล้วเรามีการันตีแล้วนะ ผมจะไม่เปิดแล้วก็ได้เนี่ย ผมขั้นหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ไม่ เราทำเพื่อคนดูขนาดนี้ เราต้องเปิดดีครับทุกคน เราต้องเปิดเนาะเพื่อคนดู สายสุ่มกาชากับเรา เฮ้ยไม่ใช่แล้วทุกคน ผมได้มาแล้วนกฮูก อันนี้ผมเลื่อนขั้นก่อนเลยละกัน โอเคทุกคนขออนุญาตไปวิ่งก่อนนะครับ วิ่งตามหาดวงก่อนนะครับทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า ไปได้ไหมเนี่ยน้ำตกสวยๆเนี่ย ดอกบัวเนี่ย โอเคทุกคน เรามาอยู่ตรงนี้ครับ เรามาหลบมุมนั่งก่อนทุกคน นั่งแบบเท่ๆ อืม มา ลุยกันต่อครับ นั่นล่ะล่ะทุกคนไปครับผม ไปเปิดทีละใบแบบชิวๆเนาะ ไม่ต้องอะไรมาก อืม ไม่ข้ามแอนิเมชันดีกว่าทุกคนมันไวไป ไป บู โบอืม อืม อืมทุกคน พอย้ายที่มาแล้วเหมือนจะเกลือปะเฮ้ย ทุกคน อ๋อ สีม่วง โอเค ไม่เป็นไรครับ อืมอืม โอ้โอเค โอเค ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนด้วงผมก็อยากได้นะ เพื่อเก็บไว้อัพขั้นเนาะ สะสมไว้อัพขั้น เราจะค่อยๆเปิดกันไปเรื่อยๆ เฮ้ยทุกคน อ๋อ มันก็จะแบบเด้งหลายๆทีอะพอมันต้องเป็นสีแดงเนาะถึงจะได้สัตว์แดง อันนี้ยังม่วงไม่พักเลยนะ อันนี้เรายังม่วงไม่พักเลยนะ โอ้ย มันยังม่วงไม่พักเลยนะ อือหือ ยังม่วงไม่พัก ม่วงไม่พักเลยนะ อ่ะ ขอห้าทีแล้วกัน อ่ะ อีกหนึ่งทีอ่ะ อีกหนึ่งทีนะครับ โอ้โห ห้าทีไปดิ ปื๊ด ต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วปะ โอ้โห ฟ้าล้วนเลยทุกคน เอาอีกห้าทีแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ทุกคน โอ้โห สีแดงไม่ออก ออกสีทอง ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าดอกบัวไม่ให้อะไรเราแล้วละ คนดู วิ่งก่อนครับ เราต้องวิ่งก่อนครับ อย่างนี้ไม่งั้นแย่แน่นอน เราต้องวิ่งก่อนนะ เราต้องวิ่งก่อน พาย้อนพายับปะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เรามานั่งขอขมาศาลเจ้าก่อนทุกคน ขอให้ข้าเปิดได้นกฮูกดำอีกหนึ่งตัวได้เถิด โอเคทุกคน เราขอพอละ เราไปลุยกันต่อครับ พืดพืดโอ้โหนึกว่าเราแต่ไม่ใช่ มันจะมีชื่อขึ้นข้างล่างเนาะถ้าเราได้อะ อ๋อ ผมเปิดทำไมวะเนี่ยทำไมผมไม่หยุดแค่นั้นแล้วผมก็เอาการันตีแลกไปวะ <laughs> ผมทำอะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ไม่เห็นวี่แววว่าสัตว์แดงเราจะออกอีกหนึ่งตัวเลยนะ นี่ ไม่มีชื่อเราเลยอ่ะนี่ก็ไม่ได้อีกอ่ะ ไม่มีชื่อเราเลยแล้ว เราจะได้ลุ้นยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันไม่มีชื่อขึ้นถ้ามีชื่อขึ้นมันถึงจะได้สีแดง มันทำให้เราตกใจไปงั้นแหละเกมอ่ะเกมมันใจร้าย โอเคครับศาลเจ้าคงไม่รักเราแหละ ศาลเจ้าคงไม่รักเราแหละเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ก่อนเนาะ ศาลเจ้าคงไม่รักเรา ศาลเจ้าคงไม่รักเรา ผมมานั่งดูวิวดีกว่า นั่งดูวิวดีกว่าท้องฟ้าแจ่มใส นั่งดูวิวกับท้องฟ้าแจ่มใสทุกคน ไปทุกคนลุยกันต่อครับ ไป ก็ยังไม่มีชื่อขึ้นนะ ก็ยังไม่มีชื่อขึ้นนะ จะใจร้ายไปไหนขออีกตัวได้ไหมหูขาวก็ได้ดำก็ได้ขาวก็ได้ดำก็ได้ขาวก็ได้ดำก็ได้ทุกคน ขาวก็ได้ดำก็ได้ อะไรวะเนี่ย ขาวก็ได้ดำก็ได้ ไม่ได้เลยนะ ขาวก็ได้ดำก็ได้โอ้ยเจ็บ ขาวก็ได้ ไปทีละห้าโอ้โหชื่อไม่ขึ้นจบละ จบเลยอย่างนี้ ไปทีละใบทุกคนสิบห้าใบสุดท้ายครับขออีกตัวเดียว ขาวก็ได้ดำก็ได้ ขอตัวเดียว จริงๆโอ้โหตกใจนึกว่าประกาศชื่อผม สงสัยเราจะได้แค่สองตัวแค่นั้นแหละ ผมดูทรงแล้วอะ ไม่น่านะ ไม่น่าจะแบบ เราไม่น่าจะดวงดีได้แบบถึงสามตัวเนาะ เราน่าจะได้แบบ สองตัว มาครับทุกคน สิบใบสุดท้าย โอ้โห โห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  โอ้โห สุดยอดไปเลย ห้าใบสุดท้าย โอ้โห หนักหนักเลยครับ หนักหนักเลยครับทุกคน อืม ดวงเราขาดสองตัว วาคิรี่เราก็ขาดหลายตัวอยู่ กระต่ายเหรอ อืม กระต่ายมัน มันไม่มีขั้นห้าดิ มันต้องไปขั้นแปดเลยอะ มันไม่ได้อะเนาะ แวมไพร์เนี่ย ทำไมเราไม่เปิดแวมไพร์ให้เป็นขั้นสามวะทุกคน เรามาทำฮูกดำทำไมวะเนี่ย โอเค ไป ไปกันต่อ ห้าใบสุดท้ายครับ ปึ๊บ ไม่มีชื่อขึ้นอีกแล้ว ทุกคน โอ้โห ยังหนักเลย อือหือ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ นึกว่าเป็นชื่อผมทุกคน แต่ไม่ใช่นะ คุณบูได้ฮูกดำไปแล้ว ใช่ไหมเมื่อกี้ หรือฮูกขาววะ เรียบร้อยทุกคน เราไม่ได้แล้ว เราได้แค่สองตัวแค่นั้นครับ เราขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบแปดใบ โห แมวเราไม่พออะ และแมวเราไม่พอการันตีอะ เพราะผมซื้อไปแล้วเนาะ อืม สามสิบแปด อื้อหือ เราควรจะเอาการันตีอีก อีกตัวไหมคนดู ใช่ป่าววะ ไม่ใช่สามสิบแปด เดี๋ยว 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 ผมบวกเลขผิดแล้ว มันร้อยยี่สิบใช่ไหมเมื่อกี้ ยี่สิบ ก็สามสิบแปดนี่หว่า เราเอาไงดีครับ เราจะกดกอ่ะกดการันตีก็ได้ กดอีกทีละห้าแล้วกัน เอามาทีละห้าใบ เผื่อได้ออกก่อนการันตีเนาะ ไปครับ เพื่อคนดูกดอีกห้าใบ โอ้โห ไป อือหือ โอ้โห คน ผมเจ็บหนักแล้ว ทุกคน ตอนแรกเรามี หกพัน แมวเนาะ แล้วผมซื้ออันนั้นไปแล้วไง สามสิบ ผมซื้ออันนี้ไปแล้ว สามสิบ ซื้ออันนี้ไปอีก สามสิบ ซื้อแพ็คเด้งอีกสาม สามสิบ เท่าไหร่ แพ็คเด้งอีกสองแพ็คกับทุกคน โอ้ย ขอกำลังใจโดยให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รัวๆหน่อยนะครับ เปิด เปิดโชว์เกลือให้คนดูดูไปดิ เปิดโชว์เกลือให้คนดูดูไปดิ โอ้ทุกคนไม่น่านะ ไม่น่าจะแบบ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้ก่อนการันตีอ่ะ เฮ้ยบอลกันมารัวๆเลยเว้ยเฮ้ย เอามาอีกแปดก่อนเนาะ ไป โอ้โห ไปห้าที โอ้โห เงียบกริบห้าทีผม โอ้โห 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 บักหมู มาครับ อีกห้าใบ ห้าใบ ห้าใบ ขอหน่อยเถิด ไม่การันตีได้ไหม ขออีกตัวได้ไหม ผมไหว้แล้วครับเจม ดวงผมจะไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไหว้แล้วครับ โอ้โห ทุกคน เราไม่รอด <coughs> เราไม่รอด ทุกคน การันตีแน่นอน อีกห้าใบ อีกห้าใบ โอ้โห ยูตะ ชื่อไม่ขึ้นเลย โอ้โห โอ้โห สิบใบสุดท้ายทุกคนนะ เรามาดูกัน ว่ามันจะออกใบไหน แต่ผมรู้เลยว่ามันออกใบที่สิบแน่นอนอ่ะ ถ้าออกก็ขอให้เป็นฮูกดำเนาะ อย่าเป็นฮูกขาวเลย ถ้าเป็นฮูกขาวนี่ที่เราทำมานี่เจ๊งเลยนะทุกคน มันต้องเป็นฮูกดำให้เราเนาะ ห้าใบสุดท้าย มากดทีละใบ ขอให้เป็นฮูกขาวนะเพื่อน ฮูกขาวนะเพื่อน ขอให้เป็นฮูกขาวนะเพื่อน ไม่ใช่ฮูกขาว ฮูกดำ โอ้โห ทุกคน เราโดนการันตีว่ะ มา เดี๋ยวผมปิดตาก่อน ผมปิดตาก่อน ขอให้เป็นฮูกดำ ฮูกดำ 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 กดแล้ว ผมปิดตาอยู่ทุกคน ผมปิดตาอยู่ ผมปิดตาอยู่ มัน มันแตกยังวะ ไข่มันแตกยังวะ ผมปิดตาอยู่ทุกคน ผมปิดตาอยู่ ผมกำลังจะลืมตาแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลืมตา อุ้ยทุกคน ได้ฮูกดำ โอ้ย ถือว่าคุ้มค่า โห ใจชื้นเลยทุกคน โอ้นี้ผมดีใจจริงๆเนี่ย เฮียขนลุกเลยว่ะ โอ้ย โอเคครับ เท่ากับ นี้เราไม่ต้องแลกนะ เราไม่ต้องแลกเลย เราเก็บไว้แลกอย่างอื่น โอ้ย ค่อยยิ้มได้ขึ้นมาหน่อย ฮูกดำเราขั้นหนึ่งแล้ว โอ้โห ตื่นเต้นครับ นี่ก็ปะปาย ไม่สนใจ ย่อยให้หมด โอ้โห ไหนเราลองเปลี่ยนดิ ตั้งค่าเข้าทีม เปลี่ยนใส่ฮูกดำหน่อยสิ มาบินข้างๆพ่อเร็วลูก ไอ้แบ็ค นี่ครับ ผมตั้งชื่อมันว่าไอ้แบ็ค นี่ทุกคนดูดิ มันสวยงามนะเนี่ย แล้วก็มีแพ็คนี้มาอีกหนึ่งนะ เนี่ย ล็อกอินรายวัน อันนี้มองว่าเป็นหน้า Ranger นะครับเนี่ย รีไฟล์บวกสิบห้า พี damage นั้นทุกๆครั้งระยะห่างจากศัตรูบวกสองทำให้ พี damage นั้น โอ้ อันนี้ Ranger ใส่ดีนะครับเนี่ย หน้ากากเนี่ย Ranger เนาะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องโดน เพราะว่าเราจะเอาเหรียญโปลิงเชสมาเปิดให้ทุกคนดูไงล่ะ ตอนนี้ผมยังมี ผมยังสะสมเหรียญไว้อยู่เนาะ เดี๋ยว รอวันสุดท้ายของกิจกรรมโปลิงเชสนะครับ แล้วผมก็จะเปิดให้ทุกคนดู โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้ว เราก็มาพบกันต่อใน อี พี ถัดไป ชีวิตแห่งการเกลือของยูตะนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย